ตัวนี้นะคะจะเป็นสายคลัตช์ของ Hyundai นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ เป็นสินค้าที่เพิ่งแกะนะคะ แกะออกจากซอง ตามสภาพเลยนะคะ ยางกันฝุ่นเป็นแบบนี้นะคะ ดูชัดๆกันก่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดความยาวนะคะ จากฝั่งหนึ่งหัวฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะคะ ว่าความยาวของเขากี่เซนกัน วัดก่อนนะคะ ก็มาถึงจุดนี้เลยนะคะ แปดสิบแปด เซนนะคะ